อ่าเปิดร้านแล้วนะคะเนี่ยค่ะ วันเปิดร้านแล้วค่ะ อันนี้ อ่าเปิดร้านแล้วแต่เช้าวันเนี้ย เออก็ดื่มกาแฟไปก็ไลฟ์สดไป อ่าน้ำตาลโตนดนะคะ เนี่ยเนี่ยมีคนเข้ามาทักเมื่อกี้ก็เลยอ่าคุยกับเขาอยู่เรื่องอ่า อ่าใบชา ค่ะ ตัวเนี้ย เอ่อวันวันวันก็เลยคุยกับเขาอยู่เมื่อกี้เรื่องเรื่องชาเขาบอกเขาไม่เคยเขาเห็นวันแล้วเขาตกใจว่าทำไมถึงผอมวันก็เลยเออแนะนำว่าดื่มชาอ่านี่ค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ น้ำตาลโตนดที่เอ่อบิ๊กแปดตั้งขายดีพาณิชย์นะคะ ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เออ เออเขาถามว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงผอม อืม ใส่กางเกงตัวโปรดนะคะ มีคนทักว่ากางเกงตัวนี้ใส่แล้วสวย อ่า มีคนทักว่ากางเกงตัวนี้ใส่แล้วสวย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดื่มชา ดื่มชาแล้วจะได้แบบนี้ เออ จะได้แบบนี้ นี่นะคะ อ่า นี่คือดื่มน้ำชา อ่า สัดส่วน ส่วนเกินเราจะลดลง อ่า บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ลดนะคะ พี่น้อง มันยังเหมือนเดิม อืม นี่ค่ะ บางคนก็ถามว่าไปทำอะไรมา อ่าทำไมถึงผอมจัง ก็ดื่มน้ำชา อ่า เราจะดื่มทุกวันตอนเช้าๆ ตัวนี้คือที่นั่งขายของ อันนี้คือน้ำชาที่วันดื่ม อ่า พี่น้องดูผิวพรรณถ้าเราโดนออกแดด ไม่ใช่แดดนะคะ ช่วงนี้เป็นเช้าๆมืดๆอยู่กับอยู่กับคุณเข็ม อันนี้คือคุณเข็ม อ่า เหลือตัวเดียว อ่า คุณเข็มมีตัวเดียว อ่า อารักขาบอคุณเข็มเอ้ย เนี่ยคุณเข็ม มีตัวเดียวนะ คุณเข็มนั่งลง นี่คือคุณเข็ม คุณเข็มนะคะ ตัวเนี้ย อ่า แล้วทีเนี้ยวันดื่มน้ำชาทุกวัน เมื่อกี้ก็ อ่ากำลังเปิดร้านอยู่ พี่เขาก็มาถามว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงผอมลง อ่า น้ำมัน เปลี่ยนไปอ่ะเขาตกใจว่า เออทำไมขาเล็กผิว ตัวเล็กๆเขาว่างั้น อันเนี้ยเห็นไหม ถ้าเราผอมมันจะเห็นเป็นแบบนี้เลย อ่า เนี่ย หน้ากระซูบแต่ยังไม่อาบน้ำนะ เพราะว่ามันอากาศมันยังไอ้นี่อยู่ อัน มันมันหนาวพี่น้องมันหนาวเนาะอีสานบ้านเฮามันยังหนาวอยู่ <laughs> เออนี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปอ่า เข้าไปอ่าสั่งน้ำตาลโตนดหรือว่าอ่าสนใจเรื่องอ่าควบคุมอาหาร ควบคุมน้ำหนัก อ่าก็เข้าไปว่าเออ อ่าจะสั่งใบชากับวันก็ทักมาได้อ่าใบชาบายวันค่ะ ที่อ่า YouTube อ่าช่อง YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะ อย่าลืมนะคะ อืม อ่าสักครู่มาเจอกันใหม่ อ่า สวัสดีค่ะ